นิเคอิเช้าครับ วันที่ 16 สำหรับเมื่อวานครับ ก็รับทรัพย์กันไปครับ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยครับนิเคอิฮั่งเส็ง แตกบ่ายอีกรอบหนึ่ง รวมเป็น 4 รอบแตก 3 รอบครับ มาดูตัวเปิดเช้านี้ครับ 38750.67 067 -13 ครับ ตอนนี้ยังเป็นลบอยู่ครับ ลบไป 500 กว่าแล้วครับ หุ้นคงไม่มีโอกาสขึ้นไปบวกครับ ตัวที่คำนวณได้ครับกรุ๊ปแรกจะเป็น 134 131434 แล้วก็กรุ๊ปที่ 2 201 2001 21 แล้วก็เสริมให้ครับ เป็นอีก 0 1 0 6 6 9 7 7 ในวงกลมครับเป็นตัวเน้นครับ ตัวเน้นเช้านี้จะเป็น 3420 นะครับ ก็ ลองดูครับ วันนี้จะเป็นอีกวันที่ แตกเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อวานนี้ถือว่าลงตัวครับ เปิดรับสงกรานต์ สายวิ่งสายลูดไปที่ 3 ครับ ก็คิดว่า 3 น่าจะวิ่งนะครับ เพราะเมื่อวานทั้งห่างเสียงนิกินี้ 3 วิ่ง ก็ตามตารางหุ้นครับ ก็สำหรับ 0 แอดก็ชอบครับ สำหรับท่านที่ชอบ 0 ก็ตามกรอบสีเขียวเลยครับรูดตามตารางได้เลย นะครับ ส่วนกรอบสีดำก็คือ ตารางรูดตัวเน้น ตารางลบครับ คงไม่ขึ้นไปบวกครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ท่านโชคดีขอบคุณครับ